Okay. Yeah. Let's go. I'm original. You kinda sloppy. Kinda sloppy. Think you can beat me?
อ่าเล่นเป็นเบลล่า
ก็นักเขาไม่ได้ทำให้สู้ผี
ใช่เบลล่าอีกรอบ จับตกใจอย่าพึ่งอย่าพึ่ง
หน้ายังสวยอยู่
นี่แม่เองเจ้าอย่าพึ่งค่ะ เล่นเป็นเบลล่าเล่นเล่นเป็นเป็นเป็นมาริซาแล้วพาแล้วพาเบลล่าหนีชัวร์
คู่นี้เนี่ย โอ้โหงานงอกทั้งคู่
ไปได้เวลาหนีกันแล้ว
คนหนึ่งก็ตีเบาคนหนึ่งก็ภาระ
เออพารากับตีเบาคู่กันนะ ไป
ไปกูไม่เล่น
กาแฟ
<laughs> กูไม่เล่น มาริซาเกมกูไม่เล่น
กูไม่เล่น
แต่สังเกตไหมว่าเวลาดูวันที่ดิ ตอนที่เราเล่นเมื่อ episode สองกับ episode วันที่สี่แล้ววันนี้วันที่สาม
วันที่สี่
เป็นเวลาก่อนหน้าสินะ
ย้อนเวลากลับมา
คงคงคงจะย้อนเวลากลับมาแล้วแล้วเริ่ม
อีเนี่ยจะ
ไอ้เฮียเนี่ยแม่ง
ยืนทำไมกูตีแม่งเลยคุณหลอนนะเนี่ย
ไอ้หุ่นอะแม่งน่ากลัว โอเคไม่ใช่หน้าที่กูแล้ว
ไห้เหรอ สั่งให้ได้ป่าวะ
ได้นี่กดขวา สั่งไปก่อนก็ได้ เอาไปเคลียร์ทางทีหนึ่งแล้วค่อยพาบาริเวล่ามาอีกรอบ
นี่นี่ไง
นี่นี่คือหลบแล้วเหรอน้องนี่น้องหลบเหรอน้องถามจริงเหรอ
สมองส่วนไหนเนี่ยน้อง
นี่คือหลบเหรอ คือแบบแบบถ้าเป็นงูงูฉกตายแล้วอ่ะมาหลบตรงนี้ก็ได้จริงๆอ่ะกูหลบแทนก็ได้
อืม
นี่หลบแล้ว
หนักกว่าเดิมอีกเย็ดเป็ด
ไม่ต่าง แม่ลูกไม่ต่างกัน
เสร็จผมบอกแล้วกูรู้แล้วมึงได้ใครมา
รู้แล้วอีเบลล่าไม่ได้ใครมาได้แม่มาหมดเลย
โรงพยาบาล
เออก็โรงพยาบาล
ก็โรงพยาบาลเลย
เย็ดเป็ด
ที่เดิมเลย ดูแผนที่ครับ อ่าบอกว่าหนีไปที่ชั้นหนึ่ง waiting room โอ้โหแม่งหลายชั้นเลยนะสองชั้นอะ
โอ้โห
หาทางลงครับต้องไป stair B ป่ะไม่รู้
งั้นก็เรียกเบลล่ามาเลยเถอะเนาะ
แล้วแต่ คือถ้ามั่นใจเอาเบลล่ามาเลยก็ได้ถ้าไม่มั่นใจก็ไปคนเดียวก่อนแล้วก็เบลล่ามาทีก็ได้ ไปลูก บอกออกคือบอก
ลูกลูกหัวหนุหู
ออก ออกไงครับ
เอาเอาเอา
ออกออกไงครับแม่หนูออกไม่เป็นค่ะแม่ ออกมาแล้วนั่นไง แน่ลงนี้ก็ได้มั้ง
ลงเนาะ
stair A ก็อืมมาแล้ว
อู้มาแล้ว
มาเร็วเคลมเร็วจุงเบย
bitch ได้ได้ว่ะ
ฉันตบว่ะ
ได้ว่ะได้ว่ะได้ว่ะตบไม่ทันช้าไปเอ
อืม
อ
สาวแว่นด้วย
เออสาวแว่นเหรอ
เออตบเสาแว่นเลยนะเว้ย
จิ้มจิ้มด้วยเข็มมันใช้เข็มมันใช้เข็ม
เฮ้ยมีดนี่ว่ะ
ไม่ใช่มีดเข็ม
เอาอุ้ยสองหนอก
มี double com combo combo เหรอ บิดนี่รู้จักไหมดาราไทยใช้บ่อยๆเนี่ยตบฉักตบเนี่ยอืมแย่งผัวกูเหรอ
แย่งผัวกูเลย
เอ้
แย่งผัว
แย่งผัวกูเลย
ยเลยา
กูเหรอ อื
เลยา
ม
มา
ก็ตีเป็นจังหวะจังหวะไปมันก็ทำอะไรไม่ได้นะเพราะว่ารู้สึกพวกนี้มันมี super armor แล้ว เออเรียบร้อยได้เข็มใช่ไหมเมื่อกี้แวบๆเดินไปที่ศพ
ไม่รู้ไปแล้ววะ
นี่ไง Spy Sculpture Sculpture มันเป็นมีดผ่าตัดเออ Sculpture
อ่าฮะ
มีดเล็กๆอ่ะไปผ่าตัดคมนะ
แต่ขมนะขมมาก
คมใช่คมมากมีดผ่าตัดคมมาก
ขมวะ
ระดับเพชรเรียกพี่อะไรเงี้ย
อืม
อ่ะเอาไงต่อ
โอเค
ตอนนี้ต้องไปหาบันไดบันไดที่ตรงไหนบันไดสีป่ะ
ลงไปอีกชั้นหนึ่งนะ ก็ลงตรงนี้ได้อีกนี่หว่านะ
มันน่าจะตันกูเดาว่าแม่งตันแน่
นั่นแน่ๆเลยเหรอ
ลองดูดิ
ๆลองดูดิเดี๋ยวก็รู้ตันแน่ๆมันไม่ง่ายงั้นหรอก
ไปลูก ไปสิลูก ลูกอย่าช้า ตึกตักนะเนี่ยตึกตักนะเนี่ยตึกตัก
ก็ก็ไม่ก็ไม่ตันนี่หว่า
อืมน่ะคงจะไม่ตันแต่จะไปไม่ได้ก็ได้มั้ง
อ่ะก็ลองลุ้นเอา
ตึกตักตึกตักงั้นลูกรอนี้แล้วกันนะลูก
นั่นไงเห็นแล้ว
นั่นไงกูว่าละ
มันเห็นใคร
เห็นมาเห็นมึงกันแหละ
นั่นไง
เห็นแม่แหละมาแล้ว
อู้อะไรนั่น
ถืออะไรมาวะ
มึงเอาอะไรมากูมีมี่ดโอ้โหคมจริงว่ะ
อืมนี นี่นี่จิ้มหลัง
อะไรวะนั่นน่ะ
อ่า แชมเปอร์พอตหม้อสักอย่างหม้อ
หม้อแล้ว
ว่าถือสกอปเจอร์แม่งดูดีกว่าเยอะเลย ต้องไปทางไหน waiting room เนี่ย extend ออกไปไม่ได้ต้องให้เบลล่ามาด้วย เบลล่ามึงเดินชิวจังเนาะ
เหมือนอยู่บ้านตัวเองค่ะ
เออเรียบร้อยไปได้ไหมไปไม่ได้ต้องไปหาเปิดเปิดพลังงานไฟก่อนเพื่อเปิดประตูด้านหน้า
เออก็ไวดีนะ
ไปกูเป็นกูกูหยิบเก้าอี้ตีตีตีจนแตกแล้วไปกลับ
กระจก แล้วเป็นกระจกง่ายๆง่ายๆง่าย
เอาซ่อนลูกซ่อน
พวกนี้เขาไม่น่าเพราะว่าโรงพยาบาลเขาไม่น่ามีกระจกกันกระสุนมาวางนี้ใช่ไหมจริงป่ะ
อืม
ตามหลักความเป็นจริงอ่ะ
กุญแจ
อ่าแล้วว่าต้องกุญแจไปเปิด Escape Psycha Hospital Restore Power up to the building อ่าต้องเปิดเปิดพลังงานเปิดไฟ generator
ชั้นสองเนาะถ้าจำไม่ผิดเอ๊ะ
ไม่รู้ชั้นล่างเปล่า มึง select ดูสิ front gate ที่ต้องไปตอนนี้ไม่ใช่นี่
ชั้นนี้ อ๋อไม่ใช่
จบเจกหลัก อ่าหมุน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 
ข้างล่างข้างล่าง
ล่างจริงด้วย
ข้างล่างเห็นไหมลงไปชั้นล่างชั้นใต้ดิน
อ๋อที่ไอ้
ที่ว่าที่ว่าที่ที่เบลล่ามันขึ้นมานั่นแหละ
เขาเรียก ลิฟต์มันใช้ได้ก็
ตามนั่นแหละก็หาทึ่งคางลงเอาเอง
ไปทางไหนได้มั้งวะ
ตรงไปข้างหน้าก็เจอลิฟต์แล้วลงลิฟต์ไปเลย
ลิฟต์ลงลิฟต์ก็ได้มั้งแต่ลิฟต์แต่
มันมันไม่มีพลังงานมึงจะลงได้ไง
ลิฟต์มันสีดำใช่ไม่ใช้ไม่ได้ไม่
นั่นแหละ stair B อ่ะ stair B ลงได้ป่ะ
เออ stair B มั้งกูว่า
ไหนวะอ๋อใช่ใช่
ก็ตรงไปเลย อาวุธมีไหมเช็ค
อืม
มีนะถือใช่ไหม
เราถืออยู่
ไม่ใช่ว่าที่กำอยู่นั่นคือมือเปล่านะ นี่คือทางขึ้นบอกขอโทษด้วย
เอา stair C ป่ะ
stair C ไปว่า C ทั้งนั้นเออนั่นแหละ
ใช่ stair C
ที่ว่าต้องวิ่งผ่านตรงนั้นใช่ไหมเออนี่ไง อ่านี่ไงลงได้ ข้างล่างมันมีเป็นร้อยอะ ชิมิชิมิชิมิไม่มี unlock the door
นอ
ก็ต้องทางนี้แหละถ้า
ใจ
unlock the door แล้วนี่ทางนี้แหละทางนั้นใช่แล้ว
ชัวป้า เหรอ
นี่แหละนี่ turn on power on นี่ไง
ง่ายจังวะ
กดปุ๊บผีมา มันต้องมีดิมันจะง่ายไปไหมเนี่ย
นั่นดิ ไอ้พวกนี้ง่ายก็บ่น
เออ
<laughs> ยากก็บ่น
บ่นทุกอย่างอะ
ลิฟต์ใช้ได้
ลิฟต์ใช้ได้
มาแล้วลิฟต์ลิฟต์มันต้องมีประตูเปิดแล้ว แต่ไม่มีไม้กันไว้เอ้า
ฮะ
มีไม้มาคั่นไว้ กลับไปหาเบลล่าก่อนตอนนี้
เขาเรียกว่าสวยสินะ
ใช่กลับไปหาเบลล่าไปเลยตอนนี้ เออ
นั่นไง
เบลล่าแม่งมีเหลือง
เด็กเอ้ยไม่ถามก่อนแล้วใครคะ
ใช่ไหม
ผู้ใดก็
อูลุง
อ๋อ
อ๋อยังไม่ตายยังไม่ตายยังไม่
ยังไม่ตายยังไม่ตายไม่ตายไม่ตายเบลล่า
แปลกๆฮะ
เบลล่าอยู่ไหนลูกอ้าว ตายเหรอตายแล้ว
ตายไวจัง
อือตี
กล้องด้วย กล้องด้วย
แล้วถือ cameraman มา
เฮ้ยทำไมในเรื่องมันแปลกๆครับ
อ๋อประตูปิด แม่จ๋าแม่จ๋าช่วยด้วยเร็วๆอ้าว เบลล่า
อ๋อไอ้ ไอ้ ไอ้นี่เปล่าวะ
แปลว่าแซมมันหนีรอดแต่ไอเนี่ยไม่รอด แม่อ้าว อู้ทางขึ้น ได้เลยได้เลยเย้ เย้ดีใจได้ขึ้นไปหาลูกอันนี้หนีได้แซมหนีได้
อ๋อ
ไฟคงมาด้วยกันหรอกว่าทางคงมาด้วยกันแล้วล่ะป่านนี้
อ๋อใช่ไอ้ที่ไอ้ที่มันแบบเจอเป็นฝูงใช่ไหมไอ้นี่ก็คือรอด
เออนั่นแหละ ไอ้นี่รอดไอ้แซมไอ้แซมแซมรอดไอ้โซไม่รอด
ส่วน ส่วนไอ้ที่เบลล่ามันประกาศขอเรียกนี่ใช่ตอนที่เราเล่นบ่วะ
ไปไปหา ก็ใช่แต่ว่ามันเหมือนกับ
นี่คือใน
อ่ะกูบอกกูบอกแล้วกันมันคืออยู่คนละจักรวาลคนอยู่คนละไทม์ไลน์กันนะกูบอกตอนนี้แล้วกัน
อ๋อ
กลับไปหาเบลล่าไปเร็ว คือก็ต้องบอกให้น้องเข้าใจก่อนนะน้องอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะแล้วมันเกิดอะไรขึ้นคือให้ให้มองว่าเกมเนี้ยมันก็เนี่ย
เวน
เอา
ประตูนี่ไงเออ
เข้าประตู จำไม่ได้
มองว่า มองว่าเกมเนี้ยมันเหมือนกับเป็นมันใช้เวลาใช้ time เรื่องของไทม์ไลน์ที่ว่าที่ที่ที่ตัวมาตัวอะไรนะตัวอามาน่าบอกอะที่เกี่ยวกับวงวงของเวลาเนี่ยนั่นแหละ มันเกี่ยวกับเวลาตรงนี้แหละเดี๋ยวจะเล่าทีหลังสุดท้ายว่าเกิดอะไรขึ้นตอนนี้ดูไปก่อนอ่าอ่า ล้ม ล้มซีล้มซีเอออุ้ย scavenger เหมือนเดิมอ่ะกดปุ่มชั้นไหนวะ ชั้น B ไหมอ่ะไอ้ชั้น
มัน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 ปิดอยู่เพราะงั้นน่าลองขึ้นไปชั้นสองแล้วอ้อมบันไดลงมา
ตามสบาย กูไม่เคยจำอ่ะ วิ่งมาของมึงแล้วกัน นายเบลล่าเจอเฮ้ยลุย
อุ้ย
cameraman เออ
อุ้ยอุ้ยขับไปลาเลย
เออคอมันบิดแล้วเออ
เอ้ย
อ่า
แม่งกล้องแม่งแรงจริง
บอกแล้วว่าคาเมล่ามันเก่ง
กล้องแม่งโคตรแรงเลยเหี้ย
cameraman มันโคตรเก่งเลย
บายกู
เอาก็นักสู้ระยะประชิดเนี่ยเอาไปดิ
บายกู
เออ
ไอไอเนี่ยยิงปืนกูอ่ะมือสดมึงอะนักสู้ระยะประชิดไม่ใช่อ่ะ
นักสู้ระยะประชิดเนี่ยนะ
เออ
นักสู้
มีอาวุธมึงก็เปรี้ยวเหลือเกินอ่ะเปรี้ยวดีกว่ากูอีก
ว่าแต่อาวุธหายไปแล้วเหรอยังอยู่ปะยังอยู่ใช่ไหมอ่ะข้าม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 เออ
ยังอยู่ อยู่ดีกินดีข้ามข้าม
โอเค ตามตามหาเบลล่า
แซบอีลิ
จริงน่าจะหยิบมันสักสองอันแล้วจิ๊ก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 ได้อะไรเงี้ย
อืม Blade Blade assassin assassin
ไอ้สิ <laughs> ไอ้ท่าเล่นเล่นอล็อกมันของของอะไรนะ assassin นั่นนะ
อืมพวก assassin นั่นแหละ
อ่า อ่าอะไรวะ
ตีฟเหรอ
โซนิก
โลบ
โซนิกโบลใช่
โซนิกโบเออโซนิกจิ๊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 กไง เอสเอสเด็กปัจจุบันนี้คงไม่รู้แล้วแม่งว่าโซนิกโบแม่งคืออะไรอะไรเงี้ยแล้วแม่งไม่เคยเล่นกันหรอก ชั้นสองเวลาชั้นสองถูกแล้ว
อ๋อ
งั้นเราต้องไปสู้กับพี่พี่ดำจริงเหรอเนี่ย
อืม
ไหวเหรอ
มันมันไหวอะแต่ต้อง step หน่อยไง
จึกจึก จึก ถอย
ฟาดมาลูก
อือ จึก
อือหือบิด
จึก จึก
บิดบิดเบี้ยวเบี้ยว
จึกเรียบร้อยง่ายจังวะ <laughs> เรียบร้อยเอาแคเมล่ามาเอาแคเมล่ามา
หยิบไม่ได้วะ
โอ้เซ็งว่ะ
ก็มันเป็นของประจำตัวพี่เขาฮะ
เออเบลล่าไปไหนละ
อ้าวไปไหนแล้วอ่ะ
อ๋อแรงแรงแรงหมดสินะ
อ่าฮะเบลล่าไปไหนละ
ไม่อยู่
เฮ้ยมึงมึงอย่าหนีมึงมึงอย่าหนีไปทั่วสิวะ
ไม่อยู่
อื้อกระโดดขี่คอ อื้ออื้ออื้อผลักออกไปกระโปรงเปิดหมดละ
service กันเลยทีเดียว
ดำขนาดนั้นอืม
สาวแว่น
เสาแว่นไง
อืมบอกช้ำใจจริงๆเลย
<laughs> ทำไมต้องมาทำใจตีเสาแว่น
มึงใช้ hijack mode ไปดูเบลล่าดิอยู่ไหนอ่ะ
เออว่ะ
มึงอย่าลืมจะมี hijack อ่ะ นั่นไง หลับตาอยู่ มึงก็กดไว้เออแล้วเดินหาจากจากสีจาก สีตรงนั้นก่อนพี่ดำกันตื่นขี้เกียจสู้อีกรอบ อยู่ชั้นล่างลง
เวลา
ล่างเลย
ไปชั้นล่างเลย
ล่างเลย
แม่เบลล่าไม่เป็นรอเป็นรอออกแล้วเบลล่าอะไรเงี้ย
เป็นไปได้
ไหนวะอ่าซ่อนอยู่นี่เองโอเคเปิด เปิดไม่ได้
มึงไปไหนเนี่ย
เบลล่ามึงจะล็อกทำไม
หรือว่าต้องลงลิฟต์อ๋อเอาลงไปอีก
ลงลงไปอีกสินะ
เออใช่ใช่ล่าง
แล้วออกขึ้นมา
ก็ว่ามันล่างอีกเลย
ฮะ
แล้วมึงผ่านผ่านไอ้ไอ้ไอ้พวกนี้มันได้ไง
อี
ก็ก็อาจจะเป็นเหมือนตอนที่เราผ่านก็ได้นะ
ย่องไปอ่ะ
ฮะ
จิ้ม
มึงยังไงมึงยังไง
จี้ จี้
ว่าดูดูดีๆนี่มันไอ้นั่นนี่หว่าไอ้โถไอ้
จี้ โถฉี่ใช่ไหม
ใช่
มันยังไม่ตายมันก็จิ้มให้มันย่องไป
โถฉี่
เรียบร้อย Chamber Pot ใช่น่าจะโถฉี่ขอไปนะที่ไม่รู้ศัพท์พวกนี้จริงๆที่ไม่เคยได้ใช้ปัจจุบันชีวิตมนุษย์เราไม่ได้ใช้คำพวกนี้อยู่แล้ว
อืม อยู่นู่น
ไหนวะ
อ๋อตู้
อ้อหลบตู้เนี่ยได้แล้วเจอแล้ว บ้าคราวนี้ก็หนีจากโรงพยาบาลกันเถอะ
แม่เจอหน้าแม่ปุ๊บรอบรอบแรกมองนมแม่ก่อนเลย
โอ้
ระยะสายตาตรงนี้แหละ
เด็กมันเตี้ยมันนะ
ทางไหน select ดูดิทางไหนไปต่อ ตอนนี้ก็ front gate ที่เดิมใช่ไหมอืม
ทางออกทางเดิม
เนี่ยขึ้นขึ้นขึ้นไปเจอ
ก็ขึ้นไป จบแล้ว
เฮ้ยมันปิดประตูเนี่ยมึงเห็นไหมนะมันดำดำ
มันต้องไปทางไหน
ไม่ประตูประตูมันเปิดแล้วเนี่ยเอาเอา
มันล็อก
มันมันติดไม่ใช่เหรอเดี๋ยวลองเดินไปดู
ประตูมัน มันติดนั่น
กรงเหล็ก
ดูไปก่อนดูไปก่อนมีทางเดียวที่ต้องไปต้องรู้คือดูเดินเดินเดินไปดูก่อน
เฮ้ยนี่นี่นี่
เบลล่าไปไหนละ
อันนี้ปิด
ตามมาลิฟต์เสียงลิฟต์
เบลล่าไปไหนละอ่าเดินอยู่โอเค
เขาเดินใจเย็นเขาเดินใจเย็น
จะเย็นเนาะแต่เสียงลิฟต์แม่งมาแล้ว
อ่าลองลองมาดูประตูหน้าก่อนเลยไหม
เดินเดินไปไม่ได้เหรอ
น่าจะอยู่คนละฝั่งกัน
เห็นไหมล่ะ
ไอ้ทางนี้ปิดเดี๋ยวนะ
นู่นเนี่ย
งงทางเว้ย
มันจะหลงทางอะไรกันตอนนี้วะ
ลูกขาได้กัดได้คนเดินวนมาจริงเว้ยเฮ้ย
ไอ้ข้างหลังนี่ปิด
กลับหลังหันประตูสีฟ้าเห็นป่ะนั่นน่ะ
เราจะไป
อือฮึ
กลับหลังหัน
อ๋อนี่ไง
ประตูสีฟ้ามันอยู่ด้านหลัง
exam นี่ไงมันออกไปไม่ได้
เออ
remove the อ๋อโอเคต้องเราต้องปีนออกไปทางที่ไอไอโซแกมาเพื่อให้เบลล่าหนีออกมาได้เพื่อให้เบลล่าออกมาได้เข้าใจไหม
เดี๋ยวต้อง
มันก็เอาลูกมาซ่อนในนี้
ต้องหา
เบลล่าซ่อนแล้วมั้งหาที่ซ่อนให้เบลล่าก่อนเออนั่นแหละ
สินะ
นั่นแหละ
อืม
ห้องน้ำ ตู้นี่ไงเอาไม่ได้
ห้องนี้สักห้อง
ห้องน้ำนี่แหละน่าจะเป็นตัวเลือกที่ดีที่สุดแล้ว Open the door ให้เบลล่ารอตรงนี้เนี่ยไฮเนี่ย อ่ะดูที่เบลล่าไปไหนละ อ๋อเนี่ยเข้าห้องน้ำเปิดประตูใส่หน้าแม่เลยทีเดียว ถ้าลูกเบื่อก็ฉี่ๆไปก่อนก็ได้นะลูก นั่นแหละปิดประตูให้ ทีนี้ไอ้ตอน
เออเหมือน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 กับมีอะไรตักตกตกอยู่
ขวดขวดไม่ใช่เหรอ
เออ
ใช่ขวด
ก็ไม่จำเป็นเราใช้สครับสครับเจอร์
นี่ไงซ่อนผู้หญิงในห้องน้ำชายเออมันคิดไปถึงหมด
เออ ผีไม่ไม่รู้หรอก ทีนี้ไอ้โซมาจากไหนไอ้ตอนที่เรามาตอนฉากแรกเอาแม่งฟื้นละ
อุยู อุยู
ไอ้
อุยู
ไอ้
อุ้ยมึงจะถือกล้องทำไมวะ
ไอ้ ไอ้
อุยู
ทิ้งกล้องมา
อุยู
มึงทิ้งกล้องมากูต้องการกล้อง
อุยู
ปิดประตูให้ด้วย
มึงเอา เฮ้ยไม้ป่ะน่ะไปป่ะน่ะ
แสดงว่า
กลับหลังหันไปนั่นไงไปป่ะ เฮ้ย
อะไรวะ
บล็อบไอ้ท่อท่ออะไรพวกเนี้ยเออท่อเหล็ก
ท่อเหล็ก
เอาอะไรดี
ง้างนานวะ
ช้าว่ะ
งั้นก็กลับไป sculpture เหมือนเดิม
ช้าช้า
อ่าฮะ
เราเน้น
เน้น step
เออ
step แทงแทงแทงรัวไว้ก่อน
ปิดประตูให้ลุงแกด้วย ให้ฉี่ในห้องน้ำชาย
เออเผื่อมันออกเผื่อมันโง่แล้วออกมาไม่ได้ใช่ไหมเออปิดไว้
เออ
อ่ะเขียนไปทางไหนต่อ
ออกมาทางไหนวะไอโซจำไม่ได้มันมาทางไหนวะ
ทางนี้แหละเออเข้าไป
ที่เรามาทางนั้นเปล่าที่เราปีนออกมาเออน่ะ research lab วะ
นี่เนี่ยเออนั่นน่ะเห็นป่ะ เห็นไหม
ตรงไหนวะ
เข้าห้องด้านหน้านี่แหละเข้าห้องด้านหน้าเลยกาแฟ
อ่ะตามใจพี่วิกกี้แกแล้วกันเอาตามสบาย
ห้องไหนอะ
เนี่ยเออเข้าไป
อ๋อนี่ไงปีนออก
อ๋อนี่ เดี๋ยว
ก็ที่มันก็
ลิฟต์
เมื่อกี้มันมีอะไร
ขวด
ขวดไงนี่ไง white whiskey bottle
วิสกี้
วิสกี้
ขวดวิสกี้ไป ออกไปด้านนอกไปรี
ก็ที่ลุงแกมัน yes yes อะไรนั่นแหละแกเห็นนี่เนี่ยแหละ
เออ ไม่แกไปเห็นทางเข้าไง
ลงนี่เออใช่
นั่นแหละเราต้องเราต้องลงมา
ทางนั้น เดิมพันกันไหมว่าน้องเบลล่าแม่งหายหัวไปแล้วอะ
เหนื่อยชิบหายเลยนั่นแหละวิ่งขวานี่แหละ
เนี่ยแหละจ้ะ
เนี่ยเอาไม้ออก pick up pick พักซ้ายเนี่ยนี่ไง
ไป อู้
โอ้ย
วิ่งไม่ดูไม่ดูพยาบาลเลย
เอออ่าเจอป้ายพิฆาต
อีกแล้วโควิด
เอาป้ายตีตีเจอป้ายป้ายป้าย
โอ้ยแรงชิบหายเลย
ป้ายไปป้ายป้ายไหมป้ายไหมเอาป้ายมา
ป้ายรู้จักป้ายป้ายเออ เบลล่าพาเบลล่าไปเถอะกูว่าอย่าเสียเวลาเลยดีกว่า
เออ เจนะมันผ่านเข้ามาไม่ได้เออ
เจมส์ข่าวไม่ได้มาเบลล่า come on
แม่งนี่แม่งก็มองดูฉี่ตัวเองเหมือนกันวะ
เนี่ย ดูชีตัวเองอยู่ มาเร็วเบลล่า
ไม่ไม่ เบลล่าบอกแม่แม่เดี๋ยวกดไม่ลง
ไปเถอะไอ้เหี้ย
ไปจบยัง
เดินใจเย็นอีกแล้ว
ออกประตูไปดิ
ไหนอะ
ประตูข้างหลังมึงนี่ไง
มันอยู่ด้านหลังมึงอะ
เออได้โอเพนเออ
อ๋อนี่เอาไป
เย
เออ
ไม่จับก็เบส
้ ก็จะจบ นี่สุดแล้วแม่ง
เหนื่อย
อ่ะเกิดอะไรขึ้น ไม่ เธออยู่ไหนฉันจะจะกลับบ้าน
จะกลับบ้าน
แม้แต่กลุ่มตระกูลไซกะก็ทำ เราต้องไม่พูดอ่ะฮะเพราะว่าเป็นพวกเราถึงตระกูลไซกะ
เราพูดถึงกันไปกัน
แม่จ๋าพ่อจ๋า
先に行っててくれ、
เราเราจะได้เจอกันอีกไม่ไม่ช้ายูกิโกะหมอขายาเอื้อ
ユキエ。さすがに飽きた。
ฉันเบื่อเรื่องนี้เหลือเกิน เอื้อ
อ๋องั้นก็นั่นดองนั่นแหละ
อ่ะฮะ
ที่มันเบื่อ
เป็นไซกะอีกแล้ว
อือฟื้น
โอ้
มันยิงตัวเองตายแล้วมันก็ฟื้น
ก็เพราะมันย้อนเวลาเพราะมันย้อนเวลามาไง
อ๋อก็นี่ไง อ๋อนี่ก็จำได้
อือฮึเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
เราทุกคนมันน่าจำได้นะ
ขึ้นรถขึ้นรถค่ะขึ้นรถเร็วขึ้นเร็วขึ้นรถ
ขึ้นรถเดี๋ยวรถสตาร์ทไม่ติด
คุณ คุณแจหล่นคุณแจหล่นแต่สตาร์ทไม่ติด สตาร์ทไม่ติด เจออือทีบ
โอ้โหถีบได้ด้วย
อืม ใช้น้ำมันเกียวสิ <laughs> เรื่องฟิตสตาร์ทติดไง
ติดง่าย
แลนด์มาร์กแม่งมาอีกแล้ว
ใจเกี้ยว
เดินมา
ขอจับมันหน่อย
มาแล้วนี่ฮาวเวิร์ด
สงสัยหัวเทียนบอก
ไปที่โอ้โหแม่ง คนแม่งคนแม่งคนตามแฟบูลัสมากอะบอกไว้ก่อน ไปแล้วบ๊ายบายบินหนีไปละ
What's wrong with this village?
เกิดขึ้นที่นี่กันเนี่ย
So screwed up.
มันช่างแย่เหลือเกินโอ้ปวดหัว มีตัววิ่งตาม มิยาโตะอยู่อ๋อมิยาโกะขาขาวขาขาว
Damn, what the heck?
บ้าเอ้ยเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
I feel like I'm going insane.
สึกเหมือนเป็นผ้าเลยอ่ะอือ โอ้คอบิดเลยทีเดียว
That girl.
ผู้หญิงคนนั้นมันจำไม่ได้เพราะยังไม่เคยเจอใช่ไหมกัดมือนี่มึงติดเชื้อแน่ๆมึงติดเชื้อกูแน่เอารถติดละ
อยู่ๆก็สตาร์ทติดใช่
เย้เอือชนปิน
ลอยละลิ้ว
รู้จักไว้กูสิบสิบ
There goes my insurance premium.
อินิเชียลดี
เออติดตาคุมินะเว้ย
ทาคุมินะเว้ยชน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 แล้วหนี
เราเราเราส่งเต้าหู้มาชาน
นึก
พอต่อไปเย้เอือรถชนไอ้นี่มาอีกแล้ว
เอ้ ย โอ้ย
มาอีกแล้ว
อ่าซอง
ที่เดิมเลยเว้ย
ที่เดิมเลยแม่ง มันเป็นไรอ่ะ
ใครใครเป็นอะไร
เย้ใครอ่ะ
ใครแม่งกินกินกินกงเหล้า
เวลาจะถูกเจอหรือไม่โปรดติดตามตอนต่อไป
ไปต่อปอน
ยังไงพอยัง หรือจะเล่นต่อ
อ่ะพอละ
เนี่ยพอ
น้องก็เหลือห้าพิเศษสุดท้ายน้องที่น้องก็จบลงไปกับ part นี้นะก็อย่าลืมชอบก็ like subscribe
สี่สี่เว้ยทำยังไงห้าวะสี่
อ๋อ ก็เราเล่นเก้าไหมอ่ะแล้ว
เราเล่นแปด
ก็ตอนเก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสองไหมอ่ะ
หนึ่งสองสามสี่
เออโอเคช่างมัน โอเคน้องก็จบไปกับ part นี้อย่าลืมชอบก็ like subscribe เพื่อเป็นใจเคยเจอกันใหม่ part หน้าแล้วก็เดี๋ยวอีกสี่ episode จะจบแล้วเย้แล้วก็
หวังว่าคงจะไม่ดองนาน
แล้วก็ไม่ดองนานหรอกน้องก็บ่นอยู่พี่ครับแล้วเกมอื่นพี่ไม่เล่นบ้างเลยเหรอเล่นแต่เกมนี้เกมเดียวเลยก็เอาหน่ะเดี๋ยวเล่นจบทุกเกมแหละเดี๋ยวแค่เมื่อไหร่แค่นั้นแหละเออ
ก็เนี่ยจะเนี่ยเนี่ยจบอันนี้แหละ
เออจนนี้ไม่เกมอื่นต่อนะซึ่งก็เดี๋ยวในเรื่องทั้งหมดถ้าเกิดน้องยังสงสัยยังงงอยู่ก็เดี๋ยวพี่จะมาเล่าตอน episode สุดท้ายตอนจบแล้วกันทีว่าว่ามันเกิดขึ้นมันเป็นได้ยังไงยังไงมันเกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวก็ฝอยกันยาวๆเอออีกทีนึงอีกทีนึงกันแล้วกันเนาะตอนนี้ก็ขอจบไปก่อนพี่ยังไม่เล่าอะไรเยอะแยะนะขออภัยแล้วก็ไม่ใช่ว่าพี่ไปแอบอ่านในเรื่องมาก่อนพี่รู้หมดแล้วดิ
คงฝอยให้ฟังกันยาวๆ
น้องเป็นคนเอามาให้พี่อ่านเอง <laughs> เข้าใจป่ะพี่ไม่อยากอ่านเลยแต่น้องเอามาให้พี่อ่านเองอ่ะเข้าใจป่ะว่าพี่ก็ต้องอ่านดิจริงป่ะเออ
เอาหนะกูยังไม่รู้
เออไอพี่ยังไม่รู้งั้นก็เล่นกันต่อไปโอเคเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับผม ขอขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีอย่าง ShopGameSteam Alien Warrior Steam Shop MTS Game Game Store for Gamer Steam ที่ให้การสนับสนุนช่องของผม ใครสนใจซื้อเกมไทยแล้วก็ก็ไปชมได้ที่ description ใต้คลิปได้เลยนะครับ